สี่ วัคซีนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับขณะตั้งครรภ์ค่ะ หนึ่ง วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์สี่เดือนเป็นต้นไปค่ะ เพื่อป้องกันภาวะอันตรายที่อาจเสี่ยงตามมาจากไข้หวัดใหญ่ เช่น ปอดบวม เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งอันตรายต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ค่ะ สอง วัคซีนคอตีบไอกรน ควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก สัปดาห์ค่ะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้ทารกในครรภ์และคุณแม่ เพราะภูมิสามารถถ่ายทอดสู่ลูกได้ ป้องกันทารกในช่วง สอง เดือนแรกไม่ให้ติดเชื้อคอตีบค่ะ สาม วัคซีนบาดทะยัก ขึ้นอยู่กับคุณแม่แต่ละคนว่าเคยมีประวัติการฉีดหรือไม่ หากคุณแม่ไม่เคยฉีดบาดทะยักเลย ในช่วงตั้งครรภ์อาจจะได้ฉีดทั้งหมด สาม เข็มค่ะ เข็มที่หนึ่ง ฉีดในช่วงเดือนแรก เข็มที่สอง ในช่วง หก เดือน และเข็มที่สาม หลังคลอดค่ะ เพราะในขณะที่คุณแม่คลอดลูกจะมีแผลคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดธรรมชาติหรือการผ่าคลอด การฉีดวัคซีนบาดทะยักจะช่วยป้องกันการติดเชื้อบาดทะยักในคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ และ สี่ วัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ ควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์เป็นต้นไป เพราะหญิงตั้งครรภ์เป็นกลุ่มเสี่ยงที่หากติดเชื้อโควิดแล้ว จะเกิดอันตรายและภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่าคนปกติ และอาจเสียชีวิตได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ